ตู่ นันทิดา ผู้สมัครนายก อบจ.สมุทรปราการ พร้อมนางสาววริศรา ผู้สมัครสมาชิกสภา อบจ.ลุยหาเสียงตลาดโครงการอาหารปลอดภัย ที่ตลาดโครงการอาหารปลอดภัยเทศบาลนครสมุทรปราการ สี่แยกธนาคารกรุงเทพ ถนนนารายณ์ปราบศึก ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ตู่ นันทิดา แก้วบัวสาย ผู้สมัครนายก อบจ.สมุทรปราการเบอร์หนึ่ง ในนามกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า พร้อมด้วยนางสาววริศรา มีชัย ผู้สมัครสมาชิกสภา อบจ.สมุทรปราการเขตสองเบอร์หนึ่ง ตลอดจนนายวชิรเชษฐ์ รุ่งธนวัฒน์วงศ์ อดีตรองประธานสภา อบจ.สมุทรปราการ และทีมงานกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ลงพื้นที่หาเสียงพบปะพี่น้องประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าบริเวณตลาดโครงการอาหารปลอดภัย เดินชูป้ายหาเสียงแจกแผ่นพับแนะนำตัวผู้สมัครและนโยบาย กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ซึ่งได้รับการต้อนรับจากพ่อค้าแม่ค้าและประชาชน ที่มาเดินจับจ่ายซื้อของบริเวณตลาดโครงการอาหารปลอดภัย เทศบาลนครสมุทรปราการอย่างอบอุ่น สำหรับการเลือกตั้งนายก อบจ.สมุทรปราการ และสมาชิกสภา อบจ.สมุทรปราการ จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ถ้าหากนับถอยหลังก็เหลือเพียงอีกไม่กี่วัน ก็จะถึงช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามก็ขอเชิญชวนพ่อค้าประชาชน และกลุ่มเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์กันณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ หากสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กกต.จังหวัดสมุทรปราการ
ทั้งบัตรนายกทั้งบัตรสมาชิกนะครับ
เบอร์หนึ่งนะคะเราเอาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ภายในจังหวัดสมุทรปราการเลือกได้ทั้งจังหวัดนะครับกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้านะครับ
สองใบเลยนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ ชื่อตู่โอ้เหรอคะตู่ใช่ไหมลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ให้การต้อนรับอย่างดี
ครับหนึ่งสอง
ถึงโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ขอบคุณความที่ที่เราได้ยินว่าครอบครัวใหญ่ของเราจำไม่ไปเลย เคยเห็นอย่างนี้เห็นอะไร มองพอครับหนึ่งสอง
ไม่นะคะค่ะ
รู้จักกันนะรู้จักกันด้วยเพลงนะคะ
ใช่ค่ะ
รักกันด้วยเพลง
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน